เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีลูกซองใหม่ครับซองทองนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูสักแป๊บหนึ่งเอาพี่มี skin หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าลูกซองควงเนี่ยโอ้โหพี่ไม่มี skin เลยวะ M1887 นะครับซึ่งพี่ไม่มี skin เลยก็วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มให้น้องๆดูว่าหมดกี่เพชรนะครับผมถามว่าของมันต้องมีไหมอันที่จริงพี่ก็เล่นซองควงไม่เก่งนะครับผมแต่คือมันไม่มี skin นะก็จะเอาเก็บไว้ครับเดี๋ยวเรามาดู stat ของลูกซองที่ผ่านมาครับไม่นับลูกซองเขียวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันที่อาวุธนะครับเข้าไปที่ซองควงเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไหนดีนะครับผมแล้วแต่มันพี่คิดว่ามันแล้วแต่คนเล่นนะครับก็ d t แท็นะครับบวก damage 1นะครับอันนี้คือกำลังฮิตเลยนะครับอัตราการยิง2นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ซองสีเขียวนะครับผมก็ยังไม่มาเนาะ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันเลยนะครับผมกับซองควงโอ้โหดูดิดูดิโคตรเอาเอฟเฟกต์อลังการเวอร์วังอลังการมากดูดูดู
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เอฟเฟกต์เปิดตัวนะครับผม ปิ้งนี่เป็นไง โคตรสวยบอกเลยโคตรสวยครับเป็นกระบอกสีทองนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดาเลยครับกับลูกซองกระบอกนี้บวกอัตราการยิง2ระยะ1นะครับผมซึ่ง ถามว่าโอเคไหมบวกระยะก็คือยิงไกลขึ้นนะครับเพราะว่าลูกซองนี้โดน nerf ก็คือลดระยะเป็นลูกซองที่ยิงไกลนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับ ลูกซองสีทองนะครับสอยร่วงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สุ่มนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของข้างในมีอะไรบ้างก็มีทางด้านของตัวสุ่มปืนโอ้มี ice wall ด้วยนะครับผม ice wall อยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้โหสวยเลยเป็นดำเขียวนะครับผมแล้วข้างในมีอะไรอีกโอ้ ice wall ได้อยู่นะ ice wall ชอบพี่ชอบ ice wall นะครับผมแล้วข้างในมีอะไรข้างในก็มีกระบองไวกิ้งแล้วก็กระเป๋าโง่ๆอีกหนึ่งใบที่พี่มีแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับพี่จะทำการสุ่มวันนี้มาทั้งหมด 9,000 เพชรนะครับผมซึ่งจะทั้งหมดนี่ก็เกินไป <laughs> โอเคมาจะดูว่าเกลือหรือลุ่งนะครับก็ประมาณนี้เลยแต่ถามว่าพี่ทำไมต้องสุ่มอ่ะพี่ไม่มีนะครับไปพร้อมแล้วร้อยแรกร้อยแรกคือแรกๆก็พี่คิดว่าออกไปเห็นไหม เป็นไงออกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาต่อไปนะครับผม ต่อไปเลย200นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้คือเหมือนว่ามันจะแบบว่าหลอกล่อเรานะครับออกแล้วปุ๊บสักพักเนี่ยพี่คิดนะระบบของมันคือมันจะดูดแล้วนะครับผมออกมาแล้ว2เหรียญนะครับผมมาเดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับยาวๆเลยนะครับผมสำหรับการสุ่มครั้งนี้ดูที่จะหมดกี่เพชรนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่เพชรถามว่าเพชรพี่เอาจากไหนพี่ เติมแบบรายเดือนนะเก็บเอานะครับผมก็สำหรับกล่องสีม่วงเนี่ยคือเปิดแล้วได้เลยนะครับผมไม่เกลือนะครับก็ส่งเข้าไปสำหรับคนที่ส่งสุ่มนะครับผมโทษที ประมาณนี้เลยนะครับผมตอนนี้หมดไปแล้ว300เพชรนะครับไป เป็นไงเป็นไงโคตรเกลือบอกเลยดูดูดูด้วย เอาดูหมดไปแล้วนะครับผม เป็นไงเอามาทำไมของพวกนี้อ่ะเอา โอเค ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไปเรื่อยๆยาวๆพี่จะปล่อยให้มันไหลไปดูซิมันจะหมดไหมครับผมก็ใครมีเทคนิคก็บอกพี่หน่อยนะครับผมสำหรับการสุ่มครั้งต่อไปพี่ก็จะนำไปใช้นะครับสำหรับคนที่สุ่มแล้วได้น้อยกว่าพี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเม้นบอกพี่หน่อยนะครับ ว่าหมดไปเท่าไหร่นะครับ เอาเหรียญที่3มาแล้วนะครับผมตอนนี้ หมดไปที่เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวขอส่งแยกย่อยๆก่อนย่อยปึ้ม ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับผม 9,000 ตอนนี้เหลือ 8,500 นะครับผมยาวๆเลยนะครับผมเนี่ยพี่คิดว่ามันจะดูดแล้วเราได้3เหรียญแล้วใช่ไหมดูไว้ดูไว้นะครับผม ดูโอ้ยออกมาดิขอแค่2เหรียญเนี่ยโหทำไมมันยากเย็นขนาดนี้คนอื่นสุ่มแป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้นะครับผม อย่างนี้ต้องใช้ ถ้าไม่ตายนะเปลี่ยนตัวละครนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ก็มันก็เป็นเทคนิค มันไม่ใช่เทคนิคหรอกแล้วแต่ดวงนะครับผมพี่ก็จะเอาวูคองมาไหนว่าวูคองอยู่ไหนวะวูคองมานะครับผมตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ 1,300 เพชรนะครับผมณตอนนี้นะครับผม มาเรามาลุยกันต่อเลยครับผม โอ้โหเอฟเฟกต์อลังการน่าถือเหลือเกินนะครับโชว์ในล็อบบี้ได้ด้วยนะครับผมมาแล้ว โอ้โหกระเป๋ามีแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โหเกลือจัดจัดบอกเลยเกลือจัดจัด ถ้าย่อยได้ย่อยนะครับผมในกระเป๋าสามารถย่อยได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สุ่มนะครับผมก็มาจงมามันโคตรเกลือโคตรเกลือโคตรเกลือ อี โหเจ็บว่ะเจ็บงานนี้เจ็บแน่ๆพี่ดูทรงแล้วเจ็บนะครับผมมาแล้วครับเหรียญที่4นะครับผมโอ้โห ตอนนี้อยู่ที่ 7,500 นะครับผมลบไปก็ประมาณสักเกือบ 2,000 แล้วนะครับผม โอ้โหเจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บเจ็บเจ็บมาส่งเข้าไปในห้องแต่งตัวก่อนนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ โอ้โหคือแบบกว่าจะได้4เหรียญเนี่ยก็คือ <laughs> กูระท่อเกลือชัวร์ดูมันดูดแล้วนะครับผมก็ไปเรื่อยๆครับผมเพื่อนน้องพี่ทำได้ครับส่งเข้ากล่องสีม่วงแนะนำให้ส่งเขาส่งเข้าไปเลยนะครับว่ามันจะได้ชุดนะครับผมชุดเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอ้โหหมดไปแล้วตอนนี้เหลือ 7,500 นะออกยากออกเย็นจังวะ ดูดิแค่เหรียญเดียวอ่ะเหรียญเดียวมันน่าจะออกแล้ววะ โอ้โห 9,000 เพชรตอนนี้เหลือ 7,500 นะครับยาวไปครับยาวๆครับให้มันเหลือ0เพชรไปเลยนะครับผมเพื่อคลิปนี้นะครับผมเกลืออีกแล้วนะครับผมเกลือไหม เกลือไหมครับเกลือไหมเกลืออีกแล้วเกลือโคตรเกลือ เกลือไหมเกลือไหมณตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ 7,000 แล้วครับจาก 9,000 เหลือ 7,000 แล้วก็หักลบเอาเองนะครับตอนนี้ก็ตก 2,000 กว่าแล้วนะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับกับปืนกระบอกนี้นะ แล้วก็เล่นก็ไม่เป็นด้วยนะกับปืนกระบอกนี้นะ แต่ก็คือมันไม่มี skin ไงพี่ก็สุ่มให้น้องๆดูว่าจะหมดกี่พันเพชรนะครับผมซึ่งอันตรายบอกเลยอันตรายนะครับผมปุ้ม โอ้โหโคตรเกลือบอกเลยดูไว้ด้วย3 วันนะครับผม เอามาทำไมวะเนี่ย โอ้ดูดิ ดูดิ 6,900 แล้ว มา โอ้ยอันนี้มีแล้วได้ไปแล้วมาทำไม โอ้โหโคตรเกลือบอกเลยโคตรเกลือเกลือจริงๆ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยพี่ไม่เคยสุ่มอะไรเยอะขนาดนี้คอบบ้าประมาณ 3,000 นะครับผมเดี๋ยวนี้มันน่าจะมากกว่า 3,000 แน่นอนดูดิมันดูดเอาดูดเอาเลยโอ้โห ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับพี่จะย่อยไปเรื่อยๆนี่แหละจนกว่ามันจะได้นะครับผมก็ถ้าเกิดย่อยได้ก็ย่อยนะครับเผื่อมันออกก่อนนะครับผมสำหรับคนที่มีเยอะนะเอาต่อไปครับผม เจ็บเจ็บเจ็บเลยบอกเลยงานนี้เจ็บนะครับผม 9,000 เพชรนะครับณตอนนี้เหลือ 6,500 นะครับผมเปลี่ยนอย่างนี้ต้องเปลี่ยนเอา ฮายาโตะมาฮายาโตะมาโอ้ยเจ็บว่ะเจ็บจริงๆพี่รู้สึกได้เลยว่ามันเกลือมันคือปืนกระบอกละ 3,000 เพชรนี่เอาไปซื้อพวกกล่องมาสุ่มก็ดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะมาโอ้โหออกมาซ้ำอีกแล้ว <laughs> โอเคออกมาวิจะถึงแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้โหตอนนี้เหลือแบบ โคตรเจ็บอะเจ็บจริงๆตอนนี้ใช้เวลามาประมาณเกือบ5 นาทีกับการสุ่มนะครับเพชรก็ละลายไปเรื่อยๆนะครับผม ได้แล้ว เอ้ายังไม่ได้อีกได้อะไรเนี่ยโอ้ย ย่อยครับย่อยย่อยไปเรื่อยครับย่อยจนกว่าจะได้นะครับพี่บอกเลยถ้าเกิดมาถึง4 เหรียญแล้วถ้าเกิดหยุดนี่คือพลาดแล้วนะครับผมก็ต้องไปให้สุดนะครับผมก็ประมาณนี้เลย มันเกลือจริง ทำการส่งเข้าล็อบบี้ไปเลย ส่งไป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 โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมณตอนนี้เหลือกี่เพชรแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน 6,000 เพชรนะครับผมโอ้โหมันโคตรเกลือจริง กูละท่อจริงท่อจริงๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่สงสารพี่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่นะครับหมดไปแล้วนะครับ 3,300 เพชรนะครับผมโอ้โหโคตรเกลือเลยจริงๆโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมา ไออดัมเก่านะครับผมมันชื่อตอนแรกมันชื่ออดัมนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับตัวสุดท้ายนะครับที่จะช่วยกู้เอกราชพี่หรือเปล่านะครับผมณตอนนี้นะครับผมจะหมด 4,000 ไม่มานะครับผมมาสักทีเธอขอร้อง มาสักทีโอ้โหกว่าจะมานะครับ 3,600 นะครับหมดไปทั้งหมดกับไอ้ปืนนี่นะครับผมเล่นก็ไม่เป็นนะครับผมแต่อยากมี skin ให้น้องๆดูนะครับแล้วก็รีวิวให้น้องๆดู 3,600 เพชรนะครับผมย้ำนะครับสำหรับคนที่สุ่มได้น้อยกว่านี้นะครับผมขอปรบมือให้เลยนะครับผมว่าสุดยอดเลยนะครับผมณตอนนี้พี่โดนไป 3,600 เพชรชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับผมอะไรวะนะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับโอ้โหจุกเหมือนกันนะครับผมบอกเลยนะครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้ 3,600 เพชรนะครับผมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเลยไม่รู้ว่า โอ้โหมันเกินไปเอาจริง จริงๆนะว่าปะบางทีคนหนึ่งอ่ะ 1,800 1,900 แค่นั้นอันนี้ 3,600 เพื่ออะไรโอ้โหอยากจะร้องไห้นะครับไอวอลสวยนะครับผมสำหรับไอได้ไอวอลด้วยนะครับผมไอวอลสีดำเขียวกะโหลกเขียวเลยนะครับผมและสุดท้ายเลยก็คือนี่เลย โอ้ยเหนื่อย ลูกซองสีทองสอยร่วงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับผม Golden Grand นะครับผมแกนหรือเปล่าไม่รู้นะโอ้โหได้รางวัลหายากหายากจริงๆ 3,600 อ่ะเอาไว้ เดี๋ยวไปหัดเล่นก่อนนะครับกับซองควงกระบอกนี้ซึ่งดีไซน์โคตรสวยบอกเลยเป็นสีทองทั้งกระบอกและมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมสำหรับคนที่ไปสุ่มนับเม้นต์มาบอกพี่หน่อยนะครับหมดไปกี่เพชรนะครับผมโอ้โหกับซองควงกระบอกนี้นะครับไม่ธรรมดาเลย โอ้โหถ้าธรรมดาก็ได้กันเยอะแล้วสิถูกไหมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสักแป๊บหนึ่งครับบวก stack เท่าไหร่นะครับ stack ของมันไปโถมือไม้สั่นเลยกดหาไม่ถูกเลย shotgun หา shotgun ก่อนนี่เลยนะครับผมก็เอฟเฟกก็ประมาณนี้เลย M1887 ครับ Golden Grand นะครับผมซึ่งโคตรเท่บอกเลยกระบอกสีทอง 3,600 เพชรสำหรับ ID นี้นะครับผมอยากจะร้องไห้เหลือเกินนะครับผมบอกเลยเพชรเอาไว้ทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะนะครับผมโดนปืนกระบอกเดียวแทบจนเลยนะครับผมแล้วก็ไอวอลสีเขียวสวยเลยนะครับผมบอกเลยนะครับผมไม่ธรรมดาก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางนะสำหรับคนที่จะสุ่มนะครับผมก็ บอกเลย จุกจุก
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ออกยากออกเย็นอะไรขนาดนั้นโอเคประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับปืนกระบอกนี้นะครับผมมา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมอัตราการยิง2บวกระยะ1ลด reload นะครับผมซึ่ง ยิงไกลๆก็ดีนะครับผมยิงใกล้ก็ดีอีกนะครับผมแต่ ให้มันใส่เกราะ2เนี่ยคือ damage ไม่ถึง200ก็เกิดเลือดเต็มๆต้องยิงหัวนะครับอันนี้อัดตัวให้ดูนะครับผมเอ้านี่ก็คือยิงไกล damage ก็ไม่ค่อยลดนะเพราะมันบวกระยะ1นะครับผมซึ่งเนี่ยยิงไกลๆมันก็ยังได้อยู่นะครับผมก็ แนะนำให้เป็นระยะกลางนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมดูดิเห็นปะ ก็อันนี้ไกลเกินไปนะครับผมก็ต้องล่นเข้าไปนิดนึงก็ยิงไกลๆมันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้องงัดขึ้นหัวนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่เล่นลูกซองควงเป็นนะครับผม ก็ถามว่าเนี่ยยิงไกลก็ยิงประมาณระยะกลางอ่ะโอเคเลยนะครับผมอันนี้มันใส่เกราะ2นะสำหรับ 4v4 ประมาณตา1ตา2ถ้าเกิดเขาไม่มีเกราะเนี่ยอัดไปเลยนะครับร่วงแน่นอนครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับปืนกระบอกนี้ก็เรียบร้อยครับ กระซวกพี่ไปแล้วครับ 3,600 เพชรนะครับ เจ็บๆ จุกๆ นะครับผมถามว่าจุกไหมจุกครับผมแต่ก็จำใจครับเพราะไม่มี skin เล่นนะครับผมบุ้มบุ้มโอ้โหสองนัดก็คือบวกอัตราการยิงเร็วอยู่นะ ก็ประมาณนี้เลยก็คือเหมือนแรปเปอร์อะแต่บวกระยะเข้ามานิดนึงนะ อันนั้นคือใส่แม็กไวนะครับ ก็แรปเปอร์ก็สำหรับคนที่ถนัดก็ลูกซองแรปเปอร์ Underworld ก็น่าจะดีกว่านะ แต่มันแล้วแต่คนเล่นนะครับสำหรับพี่นะ ก็อย่าลืมนะสำหรับคนที่ไปสุ่มแล้วได้น้อยกว่าพี่น้อยกว่า 3,600 เพชรนะครับ เม้นมาบอกกันหน่อยนะครับผมมาแบบมาขยี้พี่เลยแบบว่าเออพี่ผมได้ 500 เพชรอย่างเงี้ยอยากจะร้องไห้นะครับผมก็มานี่เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยสำหรับคนที่ได้นะ เม้นมาบอกกันหน่อยนะครับผมกี่เพชรนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม